แรงรักพิศวาสลวง ตอนที่สอง ภาพของคืนวัน ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ วาคิมตัดสินใจพาคนที่หมดสติกลับมายังบ้านหลังใหญ่ของตัวเองในทันที แน่นอนว่าภาพเขาที่อุ้มดวงตะวันเข้ามาภายในบ้านนั้น สร้างความตกใจแก่ทุกคนที่ได้พบเห็นไม่น้อย เพราะแทบไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอ และเหมือนคนที่ตกใจมากกว่าใคร จะหนีไม่พ้นป้าเรือน คนเก่าคนแก่ของบ้าน อีกทั้งยังเป็นคนสนิทของแม่เขาอีกด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณคิม ทำไมอยู่ๆถึงได้อุ้มแม่คนนี้กลับมาบ้านได้ เรื่องของผมครับ ป้าเรือนถามทำไม วาคิมตอบอย่างไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่นัก แม้อีกฝ่ายจะเป็นคนสนิทของแม่ แต่ก็ใช่ว่าจะมีสิทธิ์เข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา โดยเฉพาะเรื่องของดวงตะวันยิ่งแล้วใหญ่ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าป้าเรือนไม่ชอบเธอพอๆกับที่แม่เขาไม่ชอบ ป้าก็แค่แปลกใจ หล่อนทิ้งคุณไปแล้ว ทำไมอยู่ๆถึงกลับมาแบบนี้ ก็ในสัญญากับนายผู้หญิงเอาไว้แล้ว ว่าจะไม่มีวันโผล่หน้ากลับมาที่นี่อีก หรือพอหล่อนรู้ว่าท่านจากไปแล้ว ก็เลยเปลี่ยนใจกลับมาอย่างนั้นหรือ นางเรือนตอบพร้อมคิดเองในใจ แน่นอนว่านางเองก็อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้น วันที่นายหญิงกับนางเดินทางไปพบดวงตะวัน พร้อมขอร้องให้อีกฝ่ายพาตัวเองออกไปจากชีวิตของคุณวาคิม แม้จะรู้ทุกอย่างมาตั้งแต่ต้นจนจบ แต่นางกลับไม่เคยปริปากบอกใครถึงเรื่องนี้ เพราะสัญญากับนายหญิงไว้ว่าจะปล่อยให้ความลับนี้จากไปพร้อมกับท่าน มันเป็นเรื่องระหว่างเขากับผมครับ ป้าเรือนมีอะไรจะไปทำก็ไปเถอะ ออกไปแล้วก็ช่วยปิดประตูห้องให้ผมด้วย วาคิมตอบกลับเสียงแข็ง เขายืนมองจนหญิงชราพาตัวเองออกไปจากห้องพร้อมปิดประตูให้ตามคำสั่ง แล้วถึงได้หันความสนใจมาที่คนบนเตียงอีกครั้ง แน่นอนว่าเขาเลือกที่จะพาเธอมาที่ห้องนอนของตัวเอง เพราะว่าต่อจากนี้ไปที่นี่มันจะเป็นห้องของเธอด้วยเช่นกัน ไม่ว่ายังไงเขาจะไม่มีวันปล่อยเธอไป ขอต้อนรับกลับบ้านดวงตะวัน ฉันรับรองว่าจากนี้ไปเธอจะได้การตอบแทนที่กล้าหักหลังความรักของฉันอย่างสาสม รับรองได้เลย ชายหนุ่มกล่าวเสียงแข็ง ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปยังห้องน้ำ แล้วกลับออกมาพร้อมผ้าขนหนูชุบน้ำในมือ เขาทิ้งตัวนั่งลงบนเตียงข้างคนหมดสติ ก่อนที่จะเช็ดตัวให้ เพราะสัมผัสได้ถึงความร้อนที่ผิดปกติ ดวงตะวันเริ่มรู้สึกตัวเมื่อสัมผัสเย็นๆโดนเข้าที่ใบหน้า หญิงสาวพยายามฝืนลืมตาขึ้นแต่มันก็ทำได้ยากเย็นเหลือเกินในยามนี้
อยู่เฉยๆอย่าดื้อ
วาคิมเอ่ยดุคนที่เริ่มดิ้นรนขัดขืนทั้งทั้งที่แค่จะลืมตาขึ้นยังทำได้ยาก จนเมื่อเขาเช็ดตัวให้เสร็จเขาจึงหยิบผ้าห่มคลุมให้อย่างอ่อนโยนนั่นเองเธอถึงยอมสงบและพลอยหลับสนิทไป ดวงตะวันหลับไปนานเท่าไหร่ไม่อาจคาดเดาได้แต่สิ่งที่ทำให้หญิงสาวต้องมองไปรอบๆทันทีที่ตื่นขึ้นคือห้องนอนที่แสนคุ้นเคย เธอไม่รู้ว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรรู้เพียงแต่ว่าน้ำตามันไหลทะลักออกมาอย่างห้ามไม่อยู่เมื่อหันไปเจอเข้ากับรูปถ่ายรูปหนึ่งเข้า รูปถ่ายของเธอกับวาคิมที่ยังถูกวางเอาไว้ที่ข้างเตียงเหมือนเดิม
เธอคงคิดสินะ ว่าที่ฉันยังไม่ยอมทิ้งมันไปเพราะยังรักเธออยู่
ทว่าเสียงที่ดังขึ้นจากหน้าประตูห้องน้ำทำให้หญิงสาวต้องรีบหันไปมองก่อนจะพบว่าไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเขาเจ้าของห้องที่เธอกำลังนอนอยู่ เมื่อเห็นว่าเธอนิ่งเงียบไม่พูดอะไรวาคิมถึงได้เอ่ยขึ้นต่อ
เปล่าเลยดวงตะวัน ที่ฉันยังเก็บรูปนี้ไว้แถมยังวางมันเอาไว้ข้างเตียงเหมือนเดิมนั่นก็เป็นเพราะว่ามันจะได้เตือนใจฉันทุกวินาทีแรกที่ฉันลืมตาตื่น เตือนให้ฉันได้รู้ ว่ารักแท้มันไม่เคยมีอยู่จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรักที่มาจากผู้หญิงใจร้ายอย่างเธอ
มันเจ็บปวดเหลือเกินที่ได้เห็นความบอบช้ำในดวงตาเขา ทุกอย่างมันย้ำเตือนให้เธอรู้ว่าตลอดห้าปีที่ผ่านมาเขาต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดจากการถูกเธอหักหลัง แต่สิ่งที่เขาไม่เคยรู้เลยก็คือเธอเองก็เจ็บปวดไม่แพ้กันเผลอๆอาจจะเจ็บมากกว่าเขาด้วยซ้ำดวง ขอโทษ
เก็บคำขอโทษจอมปลอมของเธอกลับคืนไป เพราะว่าฉันไม่อยากได้ยิน ตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาเซ็นสัญญาซะ
วาคิมเอ่ยก่อนจะยื่นกระดาษสองแผ่นให้คนตรงหน้าได้เห็นมันคือสิ่งที่เขามองว่าควรทำเพราะเชื่อใจผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ เธออาจจะพาตัวเองหนีเข้าไปอีกถ้ามีโอกาสเพราะฉะนั้นการทำสัญญาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆน่าจะเป็นผลดีที่สุด สัญญาอะไรคะ
ฉันจะปลดหนี้ให้เธอทั้งหมด แลกกับการที่เธอต้องอยู่เป็นของเล่นให้ฉันเป็นเวลาหนึ่งปี เซ็นซะ
ดวงตะวันบอกไม่ถูกว่าเธอรู้สึกอย่างไรกันแน่กับข้อเสนอใหม่ที่คนตรงหน้าหยิบยื่นมาให้แต่ชีวิตเธอตอนนี้ใช่ว่าจะมีทางเลือกให้เลือกมากนักแน่นอนว่าถ้าให้เลือกระหว่างวาคิมกับเสี่ยคนนั้นเธอขอเลือกให้เป็นเขาอย่างไม่ต้องสงสัย หญิงสาวไม่ทันได้อ่านสัญญาด้วยซ้ำตอนที่ต้องจรดลายเซ็นลงไปเธอมึนงงและสับสนเกินกว่าจะเข้าใจอะไรต่อมีอะไรในตอนนี้ ตอนที่ในหัวมันเต็มไปด้วยความสับสนและยากที่จะเข้าใจอะไรง่ายๆ
ต่อจากนี้ไปเธอเป็นของฉัน ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ ห้ามขัดเข้าใจไหม
วาคิมเริ่มต้นออกคำสั่งหลังจากได้สัญญากลับคืนมา ค่ะ ซึ่งอีกฝ่ายก็รับคำเพียงสั้นๆ พร้อมก้มหน้านิ่งเหมือนว่าการมองหน้าเขามันคือสิ่งสุดท้ายในโลกที่หล่อนอยากจะทำก็ไม่ผิด
งั้นก็เริ่มจากคำสั่งแรก ต่อไปนี้เวลาพูดกับฉันให้มองหน้า
ดวงตะวันเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินคำสั่ง จากนี้ไปไม่ว่าเขาสั่งให้ทำอะไร เธอก็ไม่มีสิทธิ์ขัดอะไรเขาได้อีก คิดถึงตรงนี้ยิ่งทำให้หญิงสาวเจ็บปวด ดวงอยากไปนอนที่วัดคืนนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ ทางนั้นฉันสั่งให้คนของฉันจัดการแล้ว เธอค่อยไปวันเผาทีเดียวก็แล้วกัน
วาคิมไม่อนุญาต เพราะกลัวคนตรงหน้าจะต้องไปเจอเจ้าหนี้คนไหนของผู้เป็นน้าเขาอีก เขากลัวกระทั่งว่าหล่อนอาจชอบข้อเสนอของคนอื่น ที่อาจจะหยิบยื่นมาให้เลยไม่อนุญาตให้ไป แต่ว่าดวง
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ตื่นแล้วก็เข้าไปล้างหน้าล้างตา จะได้ลงไปทานข้าว
ดวงตะวันไม่กล้าที่จะขัดใจอีกฝ่ายมากนัก จึงยอมเดินเข้ามาล้างหน้าในห้องน้ำก่อนจะกลับออกไปหาเขาอีกครั้ง วาคิมเอื้อมมือมากุมมือเธอเอาไว้ ก่อนจะลากลงมาด้านล่างด้วยกันโดยไม่พูดอะไร
นั่งลง
ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นเมื่อมาถึงห้องรับแขกที่ข้าวเย็นถูกจัดเอาไว้ตามที่เขาสั่ง โดยมีป้าเรือนยืนอยู่ใกล้ๆไม่ยอมไปไหนเหมือนทุกที สวัสดีค่ะป้าเรือน ดวงตะวันเริ่มต้นยกมือไหว้คนเก่าคนแก่ของบ้าน ที่ตอนนี้กำลังยืนมองเธอด้วยสายตาตั้งคำถาม แน่นอนว่าเธอพอจะเดาได้ว่าอีกฝ่ายต้องการจะถามอะไร แต่เพราะตอนนี้มีวาคิมอยู่ด้วยถึงได้เก็บมันเอาไว้ ไม่กล้าที่จะเอ่ยมันออกมา นั่นยิ่งทำให้เธอมั่นใจว่าเขาคงยังไม่รู้เรื่องที่แม่ของเขา เป็นต้นเหตุทำให้เธอตัดสินใจบอกเลิกเขาในค่ำคืนนั้น
ป้าเรือนจะไปไหนก็ไปเถอะครับ มีคนมายืนจ้องผมกินข้าวไม่ลง ขาดเหลืออะไรเดี๋ยวผมจัดการต่อเอง
วาคิมเปิดปากไล่หญิงชราออกมาตรงๆ เขาไม่ค่อยชอบสายตาที่อีกฝ่ายมองคนของเขาสักเท่าไหร่ เขาคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์มองดวงตะวันด้วยสายตาแบบนี้ งั้นป้าไม่กวนแล้วนะคะ นางเรือนตอบก่อนจะพาตัวเองเดินหลบออกมา กระนั้นก็ยังไม่วายคอยหาโอกาสอยู่กับแม่คนนั้นตามลำพัง เพื่อที่ว่าจะได้ไปถามให้รู้เรื่อง ว่ามันเพราะอะไรกัน หล่อนถึงได้กลับมาที่นี่อีกกลับมาทั้งทั้งที่ก็หายตัวไปถึงห้าปีเต็มๆ มันเพราะอะไรกัน เมื่อหญิงชราจากไปทั้งห้องก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง แน่นอนว่าดวงตะวันรู้สึกอึดอัดไม่น้อย ที่ต้องมานั่งทานข้าวร่วมกันกับอดีตคนรักอีกครั้ง แถมครั้งนี้มันยังเป็นครั้งแรกในรอบห้าปี ที่เธอกับเขาไม่ได้พบกันอีก แต่นอกจากความอึดอัดแล้วยังมีความดีใจหลบซ่อนอยู่
กินสิ มัวแต่นั่งมองแล้วมันจะหายเข้าไปในท้องเธอหรือไง
หญิงสาวอดที่จะหันไปค้อนคนปากจัดข้างกายไม่ได้ เมื่อเขาเอ่ยขึ้น ค่ะ เธอตอบก่อนจะเริ่มต้นตักข้าวเข้าปาก ตั้งแต่เช้าจำได้ว่าไม่มีอะไรตกถึงท้องสักอย่าง นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเป็นลม คุณคิมคะ ถ้าดวงจะขอใช้โทรศัพท์โทรกลับหาเพื่อนได้ไหมคะ เสียงหวานเอ่ยขึ้นเมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าตั้งแต่กลับมาถึงที่นี่เธอยังไม่ได้ติดต่อกลับไปหามะลิเพื่อนสนิทเลยสักครั้งมีหลายเรื่องที่ต้องบอกให้อีกฝ่ายรับรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เธอต้องอยู่ที่นี่ต่อถึงหนึ่งปีเต็มๆนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเพื่อนจะรู้สึกอย่างไร
เพื่อนผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
กินข้าวให้หมดก่อนแล้วค่อยไปโทร
หญิงสาวยิ้มรับในคำอนุญาตก่อนจะทำตามที่เขาสั่งด้วยการตักข้าวเข้าปากด้วยความหิวโหย เธอแทบไม่ได้สังเกตเลยด้วยซ้ำว่ากับข้าวแต่ละอย่างตรงหน้าล้วนแล้วแต่เป็นของโปรดของตัวเองแทบทั้งสิ้น หากลองได้สังเกตสักนิดคงจะรู้ได้ไม่ยากว่าใครบางคนที่แซงใจร้ายใส่ไม่เคยลืมเรื่องที่เกี่ยวกับเธอเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนเขาก็ยังคงจดจำมันได้ดีแม้ว่าจะพยายามทำมันมาตลอดห้าปีเต็มก็ไม่เคยสำเร็จ ดวงตะวันเดินตามแผ่นหลังของเจ้าของบ้านมายังห้องนั่งเล่นทันทีที่ทานข้าวเสร็จ วาคิมทิ้งตัวนั่งลงที่โซฟาก่อนจะกระดิกนิ้วเรียกกัน ซึ่งนั่นทำให้คนที่ยืนเก้ออยู่กลางห้องต้องเดินตรงเข้าไปหาเขาอย่างไม่มีทางเลือก ก่อนที่เธอจะกรีดร้องขึ้นเบาๆเมื่อถูกกระชากให้ล้มลงไปนั่งอยู่บนตัก ครั้นจะลุกหนีก็ถูกอ้อมกอดของเขารัดเอาไว้เสียแน่น
นี่โทรศัพท์ อยากโทรนานแค่ไหนก็เชิญแต่ฉันคิดค่าโทร นาทีละหนึ่งจูบ
คนเอาแต่ใจไม่พูดเปล่าแต่กลับแนบริมฝีปากเข้าหาเบาๆคล้ายจะสาธิตให้เธอได้เข้าใจว่าเขาพูดจริงทำจริงทุกคำ คุณคิม
โทรสิ ฉันเริ่มจับเวลาไปแล้ว ยิ่งช้าเธอก็ยิ่งเสียเปรียบ
แน่นอนว่าดวงตะวันรีบยกโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาเพื่อนรักแทบทันที แต่สมาธิกลับไม่ได้อยู่ที่มันเลยแม้แต่น้อยเพราะกำลังลุ้นอยู่ว่าจูบในนาทีต่อไปของเขานั้นมันจะไปหยุดลงที่ไหนของร่างกาย มะลิ นี่เราเองนะ เฝ้ารอไม่นานปลายสายก็กดรับทำให้เธอต้องรีบแสดงตัวออกไปอย่างรวดเร็ว
ดวง รู้ไหมเราเป็นห่วงแค่ไหน โทรหาก็ไม่ติด เกิดอะไรขึ้น
แน่นอนว่าอีกฝ่ายรัวคำถามออกมาเป็นชุดพร้อมๆกับใครบางคนที่ก้มลงจูบแก้มซ้ายของเธอหนักๆเหมือนจะบอกให้รู้ว่าผ่านไปแล้วหนึ่งนาที เราขอโทษ พอดีแบตโทรศัพท์หมด เราลืมเอาที่ชาร์จมาด้วย มะลิ น้าเราเสียแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับคุณวาคิม เขายินดีจะช่วยใช้หนี้แทนให้น้าธนาทั้งหมด แต่ต้องแลกกับการให้เราอยู่กับเขาที่นี่หนึ่งปี อีกฝ่ายเงียบไปครู่ใหญ่นั่นเลยทำให้เธอถูกวาคิมหอมเข้าที่แก้มขวาในระหว่างรอ แน่นอนว่าทุกๆสัมผัสของเขาทำให้เธอสะดุ้งทุกครั้งเพราะพี่คิมคนเก่าไม่เคยถึงเนื้อถึงตัวกับเธอแบบนี้มาก่อน เธอเสียแค่จูบแรกในชีวิตให้เขาไปในวันเกิดครบสิบเก้าเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นเขาไม่เคยเอาเปรียบเธอไปมากกว่าจับมือหรือโอบกอดในวันที่รู้สึกเหนื่อย
เราเข้าใจแล้ว ดูแลตัวเองดีๆนะดวง ถ้าเป็นไปได้โทรหาเราบ่อยๆด้วยนะ เราคงคิดถึงดวงแย่เลย เอาไว้วันหยุดเราจะไปหาดวงที่นั่นนะ
ดวงตะวันยิ้มรับก่อนจะสัญญากับเพื่อนว่าเธอเองก็จะหมั่นโทรกลับไปหาบ่อยๆเช่นกัน หญิงสาวกดวางสายไปพร้อมความรู้สึกใจหายไม่น้อยเพราะตลอดห้าปีเต็มในชีวิตเธอกับมะลิมีกันและกันมาโดยตลอด แต่นี่ต้องห่างกันถึงหนึ่งปีไม่แปลกเลยที่จะรู้สึกเศร้าและอดเป็นห่วงเพื่อนสนิทที่ไม่ค่อยจะทันคนสักเท่าไหร่ขึ้นมา ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเธออยู่ด้วย ไม่รู้เลยจริงๆ
เพื่อนคนนี้ ไปรู้จักที่ไหน
วาคิมเอ่ยถามคนในอ้อมกอดเมื่อเห็นอีกฝ่ายเงียบไป เขาอดแปลกใจไม่น้อยเพราะจำได้ว่าดวงตะวันไม่เคยมีเพื่อนสนิทคนไหน หญิงสาวเป็นคนเก็บตัวจึงไม่ค่อยมีเพื่อนกับใครเขาเท่าไหร่ ที่ท่ารถเมื่อห้าปีก่อนค่ะ มาลิกับดวงเราอยู่ด้วยกันมาตลอดห้าปี ดวงตะวันไม่คิดปิดบังในเรื่องนี้เธอพูดในขณะที่ใบหน้าก็เศร้าลงอย่างเห็นได้ชัดยิ่งทำให้คนตั้งคำถามรู้สึกสงสัยไปกันใหญ่
ห่างกันแค่ปีเดียว เขาคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แต่ดวงก็ยังอดห่วงมะลิไม่ได้อยู่ดี มะลิเขาไม่ค่อยทันคนค่ะ ดวงกลัวว่าเพื่อนจะถูกหลอก เหมือนที่เขาเคยถูกเธอหลอกละสินะ
ห่วงตัวเองก่อนดีกว่าไหมดวงตะวัน เธอยังค้างจูบที่สี่ของฉันอยู่จำได้ไหม เพราะว่าก่อนวางสายมันเข้านาทีนั้นพอดี
คนพูดไม่รอให้อีกคนได้เอ่ยถามอะไรออกมาอีกเขาจัดการปิดเรียวปากหวานด้วยจูบหนักๆก่อนที่อีกคนจะดิ้นรนขัดขืนเบาๆแต่ก็ไม่อาจต้านทานความต้องการอันมากล้นของเขาไปได้อยู่ดี สิ่งที่เขาอยากได้เขาจะต้องได้ต่อให้จะได้มาด้วยวิธีที่ผิดเขาก็ไม่สน คุณคิม
อย่าดิ้นสิ ลืมไปแล้วหรือไงว่าฉันมีสิทธิ์ทุกอย่างในตัวเธอ
วาคิมตวาดคนที่เอาแต่ขัดขืนกันจนน่ารำคาญ แน่นอนว่าเสียงเขามันทำให้เธอหยุดดิ้นแทบจะทันที การกระทำนั้นทำให้เขาพอใจไม่น้อยก่อนจะก้มลงจูบหนักๆที่เรียวปากสวยอีกครั้งอย่างเอาแต่ใจ ซึ่งหนนี้อีกฝ่ายไม่ได้ขัดขืนแต่กลับร้องไห้ออกมาซึ่งมันทำให้เขาต้องหยุดทุกสิ่งที่ทำอยู่แทบจะทันที
ร้องไห้ทำไม
ดวงยังไม่พร้อม ขอเวลาดวงหน่อยได้ไหมคะ ดวงตะวันตอบไปตามความจริงเธอยอมรับว่ากลัวสิ่งที่อาจต้องเกิดขึ้นในสักวัน แม้จะรู้ว่ายังไงก็หลีกหนีมันไม่พ้นแต่ก็ต้องไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่ในห้องรับแขกที่เปิดโล่งและอาจจะมีใครต่อใครเดินมาเห็นเอาง่ายๆแบบนี้
แค่ถึงวันเผาน้าเธอเท่านั้นดวงตะวัน ฉันให้เธอได้แค่นี้ ระหว่างนี้ถ้าจะให้ดี ก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ซะ อย่าให้ฉันเห็นน้ำตาบ้าๆพวกนี้อีก
วาคิมคำรามลั่นก่อนจะผลักคนในตักออกไปให้พ้นทางเขาลุกขึ้นยืนก่อนจะพาตัวเองเดินออกไปจากห้องไม่นานดวงตะวันก็ได้ยินเสียงรถก่อนเธอจะรับรู้ว่าคนใจร้ายไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว คุณคิมคงออกไปหาคุณน้ำหวาน คุณน้ำหวานเธอเป็นลูกสาวของผู้ว่าคนใหม่ ใครๆก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมาะสมกับคุณคิมซะยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยก เสียงบอกเล่าเบาๆที่ดังขึ้นจากอีกฟากของห้องทำให้ดวงตะวันต้องหันไปมองก่อนจะพบว่าไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนเลย ป้าเรือน หล่อนกลับมาที่นี่อีกทำไม หรือเพราะรู้ว่าคุณผู้หญิงไม่อยู่แล้วก็เลยคิดจะกลับมารื้อฟื้นความหลังครั้งเก่า คำบอกเล่าของหญิงชราสร้างความตกใจให้กันไม่น้อยที่ได้รู้ คุณผู้หญิงเป็นอะไรนะคะ ทำไม แม้แต่นางเรือนยังงงเมื่อได้เห็นว่าอีกคนมีท่าทีตกใจเมื่อได้รู้เรื่องนี้นางคิดว่าหล่อนรู้แล้วเสียอีกไหนเลยถึงได้ทำหน้าตกใจเหมือนไม่เคยรู้มาก่อนแบบนี้ ท่านกับคุณผู้ชายประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน ถ้าหล่อนไม่รู้เรื่องนี้ แล้วทำไมถึงได้กลับมาที่นี่อีก ดวงตะวันแม้จะตกใจต่อความจริงที่เพิ่งรู้กระนั้นหญิงสาวก็ยังรวบรวมสติก่อนจะตัดสินใจเล่าความจริงที่เกิดขึ้นให้คนตรงหน้าฟังอย่างไม่คิดปกปิดเพราะคิดว่าไม่จำเป็น ต่อให้เธอไม่พูดอีกหน่อยทุกคนในบ้านก็น่าจะรู้กันอยู่ดีถึงสถานะที่เปลี่ยนไปของเธอ นี่คุณคิมเขาคิดบ้าอะไรอยู่ ทำไมถึงต้องให้เธอ หญิงสาวส่ายหน้าแทนคำตอบเธอเองก็ไม่รู้ความคิดของวาคิมเหมือนกัน เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปมากเขาไม่เหมือนพี่คิมคนเดิมที่เธอเคยรัก เอาเถอะ ก็ยังดีที่คุณคิมให้เธอเป็นได้แค่นั้น ไม่ได้คิดจะเอามาทำเมียออกหน้าออกตา บอกเอาไว้เลยนะว่าฉันไม่มีวันยอมรับเรื่องนี้ ถึงต่อให้ไม่มีคุณผู้หญิงหล่อนก็ต้องสำนึกเอาไว้ให้มากๆว่าตัวเองไม่มีอะไรเหมาะสมกับเจ้านายของฉันเลยสักอย่าง คนที่เหมาะสมกับคุณคิมตอนนี้ มีแค่คุณหวานเท่านั้น จำเอาไว้ด้วย หญิงชราร่ายาวก่อนจะพาตัวเองเดินจากไปทิ้งให้ดวงตะวันยืนนิ่งอยู่ลำพังพร้อมกับคำถามมากมายที่เธอเองก็อยากถามอีกฝ่ายกลับไปเช่นกันว่าเธอผิดอะไรนักหนาที่เกิดมาจนไม่มีหน้ามีตาทางสังคมเหมือนกับคนอื่นๆ เธอผิดด้วยหรือที่รักวาคิมด้วยหัวใจไม่ใช่สิ่งที่เขามี แล้วมันจะผิดมากไหมที่จนถึงวันนี้ความรักนั้นมันก็ยังคงอยู่ ต่อให้วันนี้เขาจะหมดรักกันแล้วแต่สำหรับเธอแล้วเขาก็ยังเป็นและเป็นอยู่ไม่เปลี่ยนเป็นรักแรกและรักเดียวที่เธอจะขอมี และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป วาคิมตัดสินใจนัดณดลเพื่อนสนิทเจ้าของรีสอร์ทภูผาซึ่งสร้างติดใกล้ๆกับฟาร์มของเขาออกมาหาอะไรดื่มในร้านประจำที่ทั้งสองมักจะพากันมาอยู่บ่อยๆเวลาที่เหนื่อยจากงานแล้วอยากผ่อนคลาย แน่นอนว่าสีหน้าของเพื่อนสนิทตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เห็นทำให้ณดลสงสัยแต่ก็ไม่คิดถามเพราะอยากให้เจ้าตัวเป็นคนเล่ามันออกมาด้วยตัวเอง เขารู้นิสัยของเพื่อนรักว่ามันเป็นคนปากหนักแค่ไหนลองถ้ามันไม่อยากจะพูดแล้วต่อให้เอาอะไรมาง้างปากมันก็ไม่ยอมพูดอยู่ดี
ดวงตะวันกลับมาแล้ว
แก้วที่เพิ่งจะถูกกระดกเข้าปากถูกพ่นออกมาแทบไม่ทันเมื่อได้ยินชื่อต้องห้ามของใครบางคนจากเพื่อนใครบางคนที่บอกเลิกกันอย่างเลือดเย็นก่อนที่จะหายตัวไปถึงห้าปีเต็ม แน่นอนว่าเขารู้จักดวงตะวันแต่ไม่ได้สนิทกับเธอเท่าไหร่
แล้วแกจะทำยังไงต่อวะ แกก็น่าจะรู้ ว่าน้าของเธอติดหนี้ฉันอยู่ ฉันจะทำยังไงได้วะนอกจากยื่นข้อเสนอให้เธอมาเป็นของเล่นแทนที่จะหาเงินใช้หนี้ ไอ้คิม มันไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ ฉันว่าแกใจร้ายกับเขาเกินไป
อย่างน้อยอีกฝ่ายก็เป็นผู้หญิงอีกทั้งยังเป็นคนที่มันรักและอาจจะยังรักอยู่ก็ได้ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีไปกว่าเจ้าตัวเพราะตลอดห้าปีที่ผ่านมามันไม่เคยเปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตอีกเลยต่อให้จะมีสาวสวยๆเข้าหาสักกี่คนก็เป็นได้มากสุดแค่ทางผ่านเรื่องอาจจบลงบนเตียงแต่เช้ามาก็ตัวใครตัวมันไป
มันน้อยไปด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เธอทำกับฉัน แกเงียบได้เหรอ ฉันไม่ได้ลากแกออกมาฟังแกบ่น เรื่องนี้ฉันตัดสินใจไปแล้ว แถมหล่อนก็ตอบตกลงแล้วด้วย
เมื่ออีกคนว่ามาแบบนี้ใครเลยจะกล้าพูดต่อสุดท้ายก็คงต้องสุดแล้วแต่มันว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ต่อไปแต่ที่เขารู้สึกได้คือไอ้คิมมันยังคิดถึงอดีตคนรักอยู่เพราะสิ่งแรกที่มักจะได้เห็นทุกครั้งเวลาที่มีใครสักคนเผลอพูดชื่อของหล่อนออกมาคือสายตาที่อัดแน่นไปด้วยความปวดร้าวที่ยังคงชัดเจนไม่เปลี่ยน หากไม่รักมากและยังคงรักอยู่เพื่อนของเขาคงไม่เป็นแบบนี้ ดวงตะวันได้รับอนุญาตให้มาลาน้าชายเป็นครั้งสุดท้ายในสองวันต่อมาโดยมีวาคิมและคนของเขาตามประกบเธอทุกฝีก้าวไม่ยอมให้ห่างสายตาไปไหน เขาทำเหมือนกลัวว่าเธอจะหนีทั้งๆที่ก็รู้ว่าเธอทำแบบนั้นไม่ได้เพราะเซ็นสัญญากับเขาไปแล้วแถมตอนนี้เขาก็จัดการหนี้สินทั้งหมดที่น้าของเธอทิ้งเอาไว้ให้จนหมด ถึงอยากหนีก็คงทำไม่ได้เพราะนั่นมันไม่ใช่นิสัยของเธอในเมื่อรับปากแล้วก็ต้องทำให้ได้ ดวงอยากกลับไปเอาของที่บ้านหน่อยค่ะ หญิงสาวเอ่ยขึ้นหลังจากพิธีการทุกอย่างเสร็จสิ้นลงและกำลังจะถูกพาตัวขึ้นรถกลับ
ของอะไร
เสื้อผ้าค่ะ ดวงไม่ได้คิดว่าต้องอยู่นานเลยไม่ได้เตรียมอะไรมามากนะ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้ ไม่คิดเลย
ไม่ต้อง อยู่กับฉันเธอไม่จำเป็นต้องใช้เสื้อผ้า
วาคิมตอบเสียงแข็งก่อนจะกระชากคนข้างกายให้ขึ้นรถมาพร้อมกันโดยครั้งนี้มีประวีที่รับหน้าที่เป็นคนขับรถให้ ทว่าเมื่อถูกลูกน้องถามถึงที่หมายแทนที่จะบอกว่ากลับบ้านเขากลับเอ่ยสั่งให้ไปที่ห้างสรรพสินค้าแทน หญิงสาวไม่รู้เหตุผลจนกระทั่งถูกลากลงจากรถมาด้วยกัน เมื่อถึงที่หมายและเขาพาเดินเข้าออกร้านเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวอีกหลายร้านโดยที่เธอไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะปริปากออกความเห็นเลยสักคำเพราะไม่ว่าจะเป็นชุดหรือแม้แต่ของใช้ส่วนตัวเขาก็เป็นคนเลือกให้เองทั้งหมดซ้ำยังโอบเธอไปทั่วห้างไม่อายสายตาคนที่มองมาเลยสักนิด
คุณคิมคะ ใช่คุณคิมจริงๆด้วย มาทำธุระแถวนี้เหรอคะ
เสียงหวานจากใครบางคนที่ดังขึ้นไล่หลังทำให้คนถูกเรียกต้องหยุดเดิน วาคิมส่งยิ้มให้วันวิสาบุตรสาวของผู้ว่าคนใหม่ที่กำลังเดินตรงเข้ามาหากันอย่างเป็นมิตรแน่นอนว่าการกระทำของเขาถูกจ้องมองจากอีกคนอยู่ซึ่งยิ่งได้เห็นสายตาของหล่อนที่แสดงให้เห็นถึงความสงสัยเขายิ่งสะใจ
ครับ คุณหวานแล้วครับมาทำอะไรแถวนี้
ชื่อของผู้หญิงตรงหน้าทำให้ดวงตะวันรู้ได้ในทันทีเลยว่าเธอคนนี้คงเป็นคนที่ป้าเรือนพูดถึง
หวานนัดเพื่อนทานข้าวที่นี่ค่ะ ว่าแต่ นี่ใครเหรอคะ
นี่ดวงตะวันครับ เธอเป็นเพื่อนเก่าของผมเอง พอดีว่าเราสองคนไม่ได้เจอกันนานผมก็เลยพาเธอมาเปิดหูเปิดตาหน่อย
คนที่เพิ่งจะถูกโยนสถานะเพื่อนมาให้โดยไม่ทันตั้งตัวได้แต่ยิ้มเมื่ออีกคนยิ้มมาให้ เขาไม่กล้าบอกคนตรงหน้าว่าเธอเป็นอดีตคนรักด้วยซ้ำแสดงว่าผู้หญิงคนนี้คงมีความหมายกับเขามากเขาถึงไม่อยากให้เธอรับรู้ถึงเรื่องราวในอดีตของตัวเอง แล้วเธอเล่าดวงตะวัน มีค่ามีความหมายแค่ไหนสำหรับเขากัน
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ วันวิสาค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นเพื่อนของคุณคิมเรียกหวานว่าหวานก็ได้นะคะ เพื่อนของคุณคิม ก็เหมือนเพื่อนของหวานด้วยเหมือนกัน
วันวิสาแนะนำตัวเองก่อนจะขอตัวเมื่อโทรศัพท์มือถือดังขึ้น ท่าทางของหญิงสาวที่เพิ่งเดินจากไปที่ดูมั่นใจในตัวเองมากทำให้ดวงตะวันต้องมองย้อนดูตัวเองที่ไม่ว่ามองมุมไหนก็เทียบอีกฝ่ายไม่ได้เลยสักอย่าง วันวิสาดูดีไปทุกระเบียบนิ้วช่างแตกต่างกับเธอมากมากชนิดที่ว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอคงไม่มีวันจะเทียบอีกคนได้
คุณหวานกับฉัน เรากำลังจะมั่นกันเร็วๆนี้ ถ้าจะให้ดีอย่าให้เขารู้เรื่องของเราเด็ดขาด
คำบอกเล่าที่ดังขึ้นทำให้ดวงตะวันละสายตาจากอีกคนแทบจะทันทีเธอเงยหน้ามองเจ้าของคำพูดด้วยความตกใจยิ่งได้ยินจากปากของเขาก็ยิ่งเจ็บปวดว่าตอนนี้เขามีใครคนใหม่เข้ามาในชีวิตแล้ว ซ้ำเธอคนนั้นยังเหมาะสมกับเขาทุกอย่างตามที่ทุกคนต้องการอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแม่ของเขาหรือแม้แต่ป้าเรือนเอง
ดวงเข้าใจแล้วค่ะ ดวงจะระวังไม่ให้คุณหวานรู้เรื่องนี้ คุณคิมไม่ต้องห่วงนะคะ ดวงจะไม่มีวันทำลายชีวิตคู่ของพวกคุณเด็ดขาด
แทนที่จะรู้สึกดีเมื่อได้ยินวาคิมกลับยิ่งหัวเสียหนักกว่าเก่า มันไม่ได้กำลังจะมีงานมั่นบ้าบออะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นอีกอย่างเขากับวันวิสาก็ไม่ได้เป็นอะไรกันถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะอยากเป็นมากก็เถอะ ที่พูดไปก็แค่อยากดูอาการของคนตรงหน้าเท่านั้นยิ่งเห็นเธอเจ็บปวดเขายิ่งมีความสุขแต่แล้วความสุขที่ว่าก็ค่อยๆหายไปเมื่อหล่อนเชิดหน้าพร้อมกำชับว่าจะไม่ทำลายชีวิตคู่ของเขาด้วยท่าทีปกติ
ก็ดี เพราะว่าฉันรักคุณหวานเขามาก รักมากเสียจนผู้หญิงอย่างเธอเทียบอะไรกับเขาไม่ได้เลยสักอย่าง
การที่ต้องมายืนฟังคนที่ตัวเองรัก บอกรักคนอื่นต่อหน้า มันทำให้ดวงตะวันเจ็บจนแทบทนไม่ไหว แต่เธอกลับทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับความจริง ความจริงที่ว่าวันนี้เขามีคนรักที่เหมาะสมกับเขามากกว่าเธอไปแล้ว ความรักที่เธอเคยได้รับ ตอนนี้เขาได้มอบมันให้คนอื่นไปแล้ว ส่วนเธอก็คงเป็นได้แค่เศษเสี้ยวความทรงจำจางๆของเขาเท่านั้น อย่าเสียใจไปเลยดวงตะวัน ถ้าหากว่าบางครั้งบางทีชีวิตมันจะไม่สุขสมหวังดั่งที่ใจคิด โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ มาส่งให้อีกตอนแล้วจ้า เรื่องนี้เน้นเล่นกับความรู้สึกของตัวละครเองซะส่วนใหญ่ จนไม่รู้เลยว่าพระเอกกับนางเอกใครที่น่าสงสารมากกว่ากัน แต่ยังไงก็เอาใจช่วยทั้งสองคนกันเยอะๆนะคะ และเหมือนเดิมจ้า ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ของพวง อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปของเราจ้า